สวัสดีครับ C2M นะครับ ก็จะมาดูว่า เครื่องพิมพ์พิมพ์ไม่ได้นะครับ เราจะดูยังไงนะครับ ก็มาที่ Control Panel นะครับตัวนี้ หรือค้นหาในตรงนี้ก็ได้ครับ ค้นหาคำว่า Control Panel อย่างนี้ครับ คลิกเข้ามาก็ View Device and Printer อย่างนี้ครับ เนี่ยเลือกตัวนี้ก็ได้ครับ เลือก Category เลือก Category นะครับ เลือก and Printer นะครับ แล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ จะเห็นว่า XP 58เนี่ย มันออกสีเทาๆนะครับ
วิดีโออยู่ว่ากินนี่
ออกสีเทาๆนะ มันไม่สีดำแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะมาตรวจสอบดูว่าเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ย มันอยู่พอร์ตไหนนะ โดยการเข้ามาที่ This PC หรือ My Computer นะครับ Drive C แล้วก็ ตัวนี้ครับ Port Printer Driver แล้วก็ Printer Driver นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ครับ X Printer Driver 7.7 ติ๊กตัวนี้ ติ๊ก USB XP 58แล้วก็ ปุ่มเช็ค USB port มันคือ port ดู port ตัวนี้นะครับ เลข5เห็นไหม005 นะครับ กดโอเค แล้วก็กด exit ออกไป แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ printer property นะครับ แล้วก็ดูพอร์ต เห็นไหมครับ มันคือ USB 001 ซึ่งเราเช็คได้ว่ามันเป็น USB 005 ใช่ไหมครับ เราก็เพียงเอาติ๊กตรงนี้ ตรงแล้วทำไงนะครับ ตรงแล้วก็กดโอเค ปึ๊บ ตรงนี้มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ให้เรา restart คอมพิวเตอร์ก่อน restart ปึ๊บ พอ restart แล้วก็ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ